นะครับ คุณลีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับคุณลี
อ่าพอดีว่าเอ่อไปซื้อมอเตอร์ไซค์มาแล้วไปดาวน์เป็นเงินสดนะคะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ผ่อนหมดแล้ว แต่ว่า
อืม
พองวดสุดท้ายก็ไปเอาเงินไปจ่ายเขา แล้วพอดีจะขอสมุดเขาเขาบอกว่าไม่ได้
อืม
คุณต้องจ่ายมาอีกห้าพันนะถึงจะได้สมุด
อืมเพราะอะไรอ่ะไอ้ห้าพัน
แล้วแล้วฉัน เออเขาบอกว่าห้าพันนี่คือว่าล่าช้านะ แต่แต่เขาไม่ได้บอกเราว่า
อ๋อ
เออคุณมีล่าช้านะนะที่ตอนที่เราจ่ายอ่ะ
อืมอืม
เขาไม่ได้บอกเราพอเราจ่ายงวดหมดปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีค่า
อืม มีค้างมา
ค้างมานะ
อ่าอ่าอ่า
ห้าพันเขาว่าอย่างเงี้ยนะทางร้าน
ครับ อ่าตอนตอนนี้มันมันมันไปถึงไหนแล้ว เอาตอนท้ายเลยดีกว่า ยังโอนโอนได้หรือยัง
ค่ะ
หรือยังคาไอ้ตรงห้าพันอยู่
อ๋อเขาเขายังไม่โอนใช่เขายังไม่ให้เรา
อ่าคา คาห้าพันอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมให้ทางท่านคุณอนันต์ศิลป์ได้ตอบเลยอ่า
ค่ะ
ครับ
คือจ่ายงวดสุดท้ายเสร็จแล้วอ่ามาบอกอีกเหลือห้าพันค่าล่าช้า
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าต้องมีค่าล่าช้าบ้างอ่า
ต้องมีค้างครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับทางที่ดีที่สุดนะครับที่เขาบอกว่าค้าง ห้าพัน ผมว่าไปถามที่ร้านเขานะครับว่าเพราะเท่าที่ฟังดูน่าจะเป็นร้านมอเตอร์ไซค์ถูกไหมครับมอเตอร์ไซค์
อืม
ถูกค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับหรือกรุงเทพครับ
อืม
ค่ะถูกเอ่อต่างจังหวัดค่ะ
ถ้า ต่างจังหวัดครับบางทีเขาอาจจะมีวิธีการซึ่งอาจจะผมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ทางออกที่ดีที่สุดครับไปถามเขาครับว่าไอ้ที่เออดิฉันค้าง ห้าพัน เนี่ยงวดไหนบ้าง
อ่า
นะครับเช่นงวดที่ห้าค้างเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาไล่วันที่กันนะครับว่างวดนี้ค้างเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเราก็จะรู้ครับว่าไอ้
อืมอืม
ห้าพัน เนี่ยคุณคิดมาจากตรงไหนเราพูดกันแฟร์ๆเลยนะครับว่างวดที่หนึ่งเนี่ยผมค้างหรือเปล่าเอ้าผมชำระตรงงวดที่สองชำระตรงเอ้างวดที่เท่าไหร่นะครับปรากฏว่าก็มานั่งไล่กันครับทุกงวดแล้วงวดละเท่าไหร่
อืม อ่าฮะ เออ ครับ ครับ
เมื่อรวมเสร็จเรียบร้อยปรากฏมัน ห้าพัน จริงหรือไม่ถึงอันนั้นเราก็ค่อยมาคุยกันนะครับแต่สุดท้ายปลายทางก็คุยต่อครับว่าตอนนี้เราชำระแค่นี้ครบถ้วนแล้วนะ
อืม อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ต่อเรา ห้าพัน เนี่ยสัก สามพัน ได้ไหม สองพัน ได้ไหมถ้าเราผิดจริงแต่ถ้าเราไม่ผิดจริงก็บอกเอ้ยผมไม่ไม่ผิดนี่ผมชำระตรงอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องไปคุยกับกับทางด้านไฟแนนซ์นะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับพอหลังจากนั้นคุยกันเสร็จเรียบร้อยก็ค่อยขอเอาเล่มทะเบียนมานะครับ
อืม
คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งผมเพิ่มเติมอีกทีนะครับบางครั้งนะครับ
ครับ
ค่ะ
เขาจะขอเล่มทะเบียนขอมัดจำเล่มทะเบียนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเรียกว่าเป็นเงินมัดจำเพราะว่าอย่างนี้ครับเหตุผลที่สถาบันการเงินขอเล่มทะเบียนเอาไว้นะครับหรือเก็บมัดจำเพราะว่าบางครั้งนะครับรับเล่มทะเบียนแล้วสองปียังไม่โอนเลยนะครับพอไม่โอนปุ๊บเนี่ยภาษีนะครับภาษีของรัฐมันขึ้นเพราะว่าภาษีคิดตามว่าใครเป็นผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์อยู่สมมุติไฟแนนซ์กอไก่ถือถือกรรมสิทธิ์อยู่สองปีไม่จ่ายภาษีมันก็จะขึ้นของไฟแนนซ์เขา
อ่า <laughs> อ้าว อืม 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 ครับ
หรือรถไปใช้กระทำความผิดอย่างที่ผมเรียนนะครับปรากฏว่าปิดบัญชีแล้วปรากฏว่าเอาไปจอดข้างทาง
ครับ อืม
แล้วปรากฏมีคนลักไป
ครับ
แล้วเอาไปค้ายาเสพติด
อืม
คราวนี้นะครับเรื่องมันจะกลับมาถึงไฟแนนซ์
ครับ
ไฟแนนซ์ก็ต้องวิ่งเอาทนายไปแก้ต่างว่าผมปิดบัญชีไปแล้วเขาถึงมาเอามัดจำเอาไว้
อ๋อ
เมื่อมัดจำมาเสร็จเรียบร้อยพอคุณไปโอนเล่มทะเบียนเสร็จเขาก็คืนมัดจำให้
ฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตกใจว่าทำไมไฟแนนซ์เรียกเงินมัดจำไว้ก็เพราะด้วยเหตุตรงนี้
ไม่ต้องตกใจครับ ใช่ครับนะครับ ใช่ครับ
อ่ะชัดเจนเนาะลองไปคุยดูแล้วก็ให้เขาเช็ครายละเอียดออกมานะคุณลี
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ